12 นิสัยแปลกๆของคนมี ไอคิว สูง ว่ากันว่าอัจฉริยะกับคนบ้าอยู่ห่างกันเพียงเส้นบางๆกัน ส่วนหนึ่งอาจเพราะความคิดสร้างสรรค์ที่มีมากกว่าคนทั่วไป การมองโลกในแบบที่คนอื่นไม่มอง รวมถึงการคิดนอกกรอบที่สังคมส่วนใหญ่คิด ทำให้คนฉลาดที่แม้นิสัยประหลาด แต่กลับสามารถประสบความสำเร็จในหลายเรื่องได้ เรามาดูกันว่า 12 นิสัยเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง 1. ชอบพูดกับตัวเอง การพูดคนเดียวอาจทำให้คุณดูเป็นคนบ้า แต่ในความเป็นจริงคือ อาจเป็นสัญญาณของความคิด ความจำ และทักษะการรับรู้ที่สูงขึ้น 2. นั่งสมาธิทุกวัน ผลจากการศึกษาจำนวนมากที่แสดงให้เห็นว่า การฝึกนั่งสมาธิทุกวันช่วยกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และเป็นการพัฒนาสมอง นอกจากนี้แล้วยังเป็นการพัฒนาให้ IQ สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย 3. ประเมินตัวเองได้ คนฉลาดมักสามารถประเมินตัวเองได้ว่าตนนั้นมีศักยภาพมากแค่ไหน และสามารถทำอะไรได้ ต้องการที่จะทำอะไร รวมไปถึงสิ่งไหนที่เป็นข้อเสีย เพื่อให้ประมวลผลและนำไปสู่ทางเลือกที่ดีที่สุดได้ 4. ชอบอาบน้ำเย็น มีคำอธิบายอย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า น้ำเย็นสามารถช่วยให้ร่างกายรู้สึกกระฉับกระเฉงได้ ลดความตึงเครียด คลายความเมื่อยล้า และทำให้อารมณ์ดีขึ้น ทั้งยังช่วยให้หน่วยความจำของคุณมีการพัฒนามากขึ้น นั่นอาจเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมคนฉลาดชอบอาบน้ำเย็น 5. ชอบฝันกลางวัน หลายครั้งที่การปล่อยให้ตัวเองคิดไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ยาก หรือแทบเป็นไปไม่ได้เลย นำมาสู่การแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ดีกว่า มีการศึกษาพบว่าคนฉลาดสามารถใช้จิตใจเป็นตัวชี้นำ เพื่อค้นพบวิธีในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างดี 6. ชอบวาดเส้นขยกขยิก คนที่ชอบลายเส้นที่ยุ่งเหยิง หรือปัญหาที่ซับซ้อน มีแนวโน้มที่จะเป็นคนฉลาดมาก เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ในด้านการกระตุ้นความจำ และช่วยให้สมองเกิดไอเดียได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น 7. การมีโต๊ะรกๆ มีคำอธิบายว่า แม้คนอื่นจะคิดว่าคนที่ฉลาดน่าจะมีการจัดระเบียบ ความคิดที่ดีและชอบสิ่งที่ดูเรียบร้อย เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำข้อมูล แต่จากการทดลองพบว่า ในสภาพที่ยุ่งเหยิงสามารถช่วยปลุกไอเดีย และความคิดสร้างสรรค์ได้มากกว่านั่นเอง 8. ชอบอยู่จนดึกดื่น บางทฤษฎีกล่าวว่า คนฉลาดมักตื่นนอนในกลางดึก หรือรู้สึกสมองโลดแล่นในเวลากลางคืนมากกว่ากลางวัน เนื่องจากความสงบทำให้พวกเขาสามารถใช้ความคิดได้ดีกว่านั่นเอง 9. ชอบอยู่คนเดียว นักวิจัยชาวอังกฤษและสิงคโปร์ได้สอบถามผู้คนจำนวน 15,000 คน ที่มีอายุระหว่างช่วง 18 ถึง 28 ปี เพื่อสำรวจทดสอบ IQ ของพวกเขา และได้พบว่า คนที่มีไหวพริบไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิต หากพวกเขาสนิทสนมกับเพื่อนมากเกินไป เนื่องจากพวกเขารู้สึกว่าน่าจะเอาเวลาไปมุ่งเน้นในเรื่องที่จำเป็นมากกว่า 10. ชอบกล่าวคำสาบาน ตามปกติการกล่าวคำสาบาน หรือการกล่าวถ้อยคำสาปแช่ง จะมีภาพลักษณ์ของความงมงาย แต่จากการศึกษาพบว่า การร้อยเรียงคำเพื่อนำมากล่าวในพิธีเหล่านี้ เป็นศาสตร์ของภาษาชั้นสูง และคนฉลาดนั้นจะสามารถทำได้อย่างไหลลื่นไม่มีติดขัดด้วยนั่นเอง 11. ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งๆนอนๆอยู่ในบ้าน เห็นได้ชัดว่าความเกียจคร้านเป็นสัญญาณแห่งความฉลาด ในการศึกษาจากปี 2016 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาโกลด์โคสต์ พวกเขาพบว่าคนฉลาดใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับนั่งๆนอนๆอยู่ในบ้าน ไม่ชอบไปออกนอกบ้านนั่นเอง 12. แค่เสียงเคี้ยวก็สามารถสร้างความรำคาญใจได้อย่างมาก การศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์น พบว่าคนที่ได้รับการทดสอบในด้านความคิดสร้างสรรค์และมีคะแนนสูง มีแนวโน้มที่จะไม่สามารถอดทนต่อสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัสได้ เช่น เสียงเคี้ยวได้ เนื่องจากพวกเขาต้องการสมาธิในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม แต่ที่น่าแปลกก็คือ หากเป็นเสียงเคี้ยวหมากฝรั่งที่เจ้าตัวเป็นคนทำ กลับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการคิดได้